สวัสดีครับ วันนี้จากช่องวิถีชาวบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อลอตเตอรี่นะครับใบละ 80 บาทในแอปเป๋าตังนะครับ ถ้าสนใจแล้ว ตามมารับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปติดตั้งแอปเป๋าตังกันก่อนนะครับถ้าเครื่องไหนมีแอปเป๋าตังแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะ ยืนยันตัวตนนะครับถ้าใครยืนยันตัวตนใบหน้าไม่ได้ก็ยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ให้เรียบร้อยนะครับสมมุติใครที่มีแอปเป๋าตังแล้วนะครับ เราก็ไปที่แอปเป๋าตังของเราเลยนะครับ เปิดแอปเป๋าตังขึ้นมาครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่รหัสให้เรียบร้อยครับ ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยครับ เมื่อเราเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับแล้วเราไปหัวข้อแถบด้านล่างสุดนะครับ ที่มีคำว่าหน้าแรกนะครับ D Market นะครับ แล้วก็สแกนบริการแล้วก็โปรไฟล์นะครับให้เราไปที่คำว่าบริการนะครับ คลิกไปที่คำว่าบริการเลยครับ เมื่อเราคลิกไปที่คำว่าบริการแล้วนะครับแถบด้านบนจะมีคำว่าใช้สิทธิสุขภาพนะครับเงินกู้กยศ แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราไปเลือกคำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยครับ เมื่อเราเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพอจะมาที่หน้านี้นะครับคราวนี้เมื่อมาอยู่ที่หน้านี้นะครับเราไปเลือกในหัวข้อที่ชื่อว่าซื้อฉลากดิจิตอลครับ คราวนี้เมื่อเราสมมตินะครับเราสนใจเลข2ตัวเราก็สามารถ พิมพ์หาได้เลยครับเลข2ตัวเช่นเราสนใจเลข27นะครับแล้วก็พิมพ์เลข27ลงไปนะครับเลขท้าย2ตัวแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ เลข27ทั้งหมดก็จะขึ้นมาให้เราเลือกครับ นี่ครับแบบนี้ครับ เราก็เลือกดูครับเราชอบใบไหนครับ เลือกได้เลยครับ มีหลาย ใบมากนะครับ รอบแรกนี้นะครับมีอยู่ประมาณ5ล้านฉบับเลยนะครับ ใบละ80บาทแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมเลยทั้งสิ้นนะครับซื้อที่ใบละ80บาทเลยนะครับ นะครับ27นะครับสมมติเราสนใจเลข3ตัวนะครับ เราก็ไปคลิกเพิ่มนะครับสมมติสนใจเลข127นะครับแล้วก็กดค้นหาครับนี่ก็จะมี2 1 2 7ที่ลงท้ายด้วย127ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกเลย หรือเราสนใจเลขทั้งหมด6ตัวนะครับเช่น1 2 3 1 2 7แล้วก็ค้นหาครับมีไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็จะไม่ขึ้นมาให้เห็นนะครับเขาก็จะมีเลขที่แนะนำสำหรับเรานะครับมาให้ สมมติ อันนี้ เราต้องการแค่3ตัวนะครับ1 2 7ก็จะได้แบบนี้มานะครับหรือใครสนใจ128ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ สนใจ 1 128 แล้วก็ค้นหาตัวเลขได้เลยนะครับ ก็จะมี 128 ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ หรือ เราสนใจเลข นะครับ ตัวเลขก็คือ 57 นะครับแล้วก็พิมพ์ 57 แล้วก็พิมพ์ค้นหาได้เลย เลข 57 ทั้งหมดที่มีก็จะขึ้นมานะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ง่ายและสะดวกมากเลยครับ ปั๊บเข้าให้นะครับ หรือถ้าเรามีร้านค้าที่เราสนใจอยู่นะครับเราไปที่คำว่าร้านค้าเห็นไหมครับ เราก็มาเลือกที่ร้านค้าได้เลยนะครับ นี่ครับ สมมติ เราจะไปที่ร้านที่ชื่อว่าร้านประยงลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่ดูในร้าน ในร้านนี้มีเลขอะไรบ้างให้เราเลือกนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกดูได้เลยนะครับ นี่ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่เราก็จะไม่นิยมดูที่ตัวร้านเนาะนะครับ เราก็ ไปเลือกจากตัวเลขเลยครับ ในงวดนี้ผมสนใจที่ซื้อเลขที่ เลข 57 นะครับ แล้วก็ค้นหาครับเมื่อได้ตัวเลขที่ต้องการนะครับ สมมติผมเอาตัวเลข ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ 628757 นะครับ แล้วก็กดเลือกซื้อครับ เมื่อเรากดเลือกนะครับ เราก็ไปที่คำว่าตรวจสอบ ฉลากนะครับ อยู่แถบด้านล่างสุดเลยนะครับไปที่ตรวจสอบฉลากครับ นี่ เมื่อเห็นแบบนี้นะครับก็ข้างบนจะมีคำว่าเอาออกนะครับ หรือเพิ่มฉลากสมมติเราสนใจเพิ่มเราก็สามารถเพิ่มฉลากได้อีกนะครับ คลิกคำว่าเลือกนะครับ เห็นไหมครับ เลือกอีกนะครับ เลือกอีก หรือเราอยากได้เลขตัวอื่นนะครับ เราก็ไปพิมพ์ เช่นอาจจะ ซื้อ 67 นะครับ แล้วก็สามารถ 67 แล้วก็เลือกใส่เข้ามาอีกนะครับ เลือกใส่เข้ามาอีกอย่างนี้นะครับแล้วไปที่ตรวจสอบเห็นไหมครับ ก็จะมีอยู่หลายใบเลย 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมดอยู่ 6 ใบนะครับคราวนี้ เราก็ ถ้าสมมติเราไม่อยากได้ใบไหนนะครับเราก็เอาออกได้เลยนะครับ แล้วก็ลบออกนะครับ นี่ลบออกได้นะครับ นี่ ครับ ลบออกได้นะครับ สมมติผมจะซื้อ 57 แค่ใบเดียวนะครับ ใบอื่นผมก็ลบทิ้งออกหมดเลยนะครับ นี่ นะครับ มีอยู่แค่ใบเดียว ฉลากเนี่ยราคา 80 บาทถ้วนพอดีไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราซื้อในราคา 80 บาทได้เลย เมื่อเราได้มาแล้วเราก็กดคำว่าชำระเงินครับ คราวนี้ถ้าใน G Wallet ของเรายังไม่มีเงินนะครับ เราจะชำระผ่าน G Wallet ใช่ไหมครับ เราก็ไปเติมเงินเข้าไปใน G Wallet ของเราก่อนนะครับ เราก็ไปคลิกคำว่าเติมเงินนะครับ ถ้าเรามีแอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว เราสามารถคลิกไปที่กรุงไทยเน็กได้เลย มันจะเชื่อมไปที่กรุงไทยเน็กของเราเลยนะครับหรือเราจะใช้ วิธีการเติมผ่านธนาคารอื่นก็ได้นะครับ สมมุติในที่นี้ผมมีแอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้วนะครับ ผมไปที่กรุงไทยเน็กเลยครับ เมื่อกดไปที่กรุงไทยเน็กเขาจะเชื่อมไปยังแอปกรุงไทยเน็กของเราเลยครับ เราก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ เมื่อเข้ามานะครับ เราก็ทำการเราจะเติมเงินเท่าไหร่เมื่อกี้ราคา 80 บาทใช่ไหมครับ ผมก็จะเติมเงินเข้าไปพอดีเลย เราสามารถเติมเกินได้นะครับ ผมก็เติมไป 80 บาทพอดีครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ นี่ อันนี้เราได้เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดไปที่คำว่ากลับไปยัง เป๋าตังครับ เมื่อกลับมายังแอพเป๋าตังแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้เงินเข้ามาใน G Wallet ของเราแล้วนะครับ เป็น 84.50 บาท เพราะว่าของเดิมผมมีอยู่แล้ว 4 บาท 50 ตังค์นะครับ แล้วก็ทำการยืนยันชำระเงินได้เลยครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ทำการซื้อฉลากเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปที่คำว่าดูฉลากของฉันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมซื้อฉลากไว้ทั้งหมด 2 ใบนะครับ ก็คือเลข 127 กับ 57 ที่ผมสนใจอยู่นะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ